สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่น้องสู่สุคนที่เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกครับ พ้อกันยามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง แต่เช้า ผมมาหาเลาะยิงปลา อยากได้กับข้าวเนาะ ก่อนนี้ไปเฮ็ดเวียก เพิ่นไปเลี้ยงงัว หมายก็หมายเก่านะครับ ของธรรมชาติ เพราะว่าช่วงสายก็บ่มีเวลาครับ เข้าฤดูเกี่ยวข้าว แล้วผมก็ได้เลี้ยงงัวซุมื้อมื้อนี้ครับ หมายก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งในพุ้นครับ ลุ้นมาเบิ่งกันว่ามีแต้มมีตัวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ครับ โอ้ ยิงแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาค่อ ว่าอีหยังอยู่บ่ ยิงนำก้นไปมันลงแล้ววะ
ใหญ่ไหม
ไม่รู้เนี่ย น่าจะตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
มันจะลงแล้ว มันดำๆ
โอ้ นั่นน่ะ ลงแล้ว ติดอยู่นั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะ ลงเลย โอ้ บักใหญ่เลย
โอ้ ตามหลังไปเนี่ย กิน โดนตรงไหนคนนั้น โอ้ โดนเต็มอยู่
เต็ม
จับให้หน่อย
เอาของกันไปหมดแล้ววะ
เอาของกัน
ขึ้นปั๊บเลย
มันกำลังจะลงแล้ว ผมยิงตามหลังไปเฉยๆ เนี่ย
นี่ร้อยละหนึ่ง
พี่น้อง ปลาค่อไซส์โลคือกันนะ ดอกกักน้อย 101 ครับ หอก 7 เซน ยาว 40 เซน สุดลูกดอกพอดี เอาครับ หนึ่งแต้มครับพ่อแม่พี่น้อง เก็บปลาค่อ ไม่มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ได้เวลากลับบ้านละ เวลาไปเลี้ยงงัวแล้วครับ เริ่มม่านตัวหนึ่งครับ ปลาค่อ ผมว่าน่าไซส์โลได้ตัวเนี้ย เดี๋ยว ว่าผมบ่ได้เอากิโลมา กิโลอยู่บ้าน ม่านแต้มเดียวครับ เมื่อเช้ามันง่าย ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ แล้วกับข้าว มักคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผมนี่หาไปหาหยังกินไปเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ ผมยวนไทบ้านโคกก็คือเอี้ยมลาหาจากกันแค่นี้ สวัสดีครับ